สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ก็ยายรัตมัดหมี่กันเนาะพี่น้อง ก็ถ่ายแต่ลายหมี่ล่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งพี่น้อง ลายนั้นลายนี้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าลายขอพระราชทานออกมาใหม่ปีนี้ล่ะพี่น้อง ปีใหม่ล่าสุดนี่ล่ะพี่น้อง ลายเป็นลายขอพระราชทาน เอิ้นว่าลาย ศิริราชพัตราภรณ์ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นก็ออกมาใหม่เรื่อย เพิ่นก็ดัดแปลงออกมาใหม่เรื่อยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นลายขอพระราชทาน ลายขอคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นเอกลักษณ์ เพิ่นก็บ่ถิ่มขอพี่น้อง แล้วแต่ผู้เฮ็ดขอไปแบบใดพี่น้อง มันก็ดัดแปลงออกมาเรื่อยๆพี่น้อง ห่าลางคนก็เฮ็ดบ่คือกันพี่น้อง เพิ่นก็แนวเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระดาษมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละปีเพิ่นก็เป็นปริ้น เพิ่นเอาภาพมาให้ แจกให้อำเภอนั้นอำเภอนี้มาจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิมาแกะจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็แกะออกมาแต่ละหม้องแต่ละท้องถิ่นก็แกะบ่คือกันปานใดพี่น้อง เพิ่นก็แกะมาบ่คือกัน ห่าลางหม้องก็ได้ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปพี่น้อง เอิ้นว่าหมี่ขอพระราชทานคือกัน ชื่อเดียวกันแต่ว่ามัดบ่คือกันนี่พี่น้อง แต่ละหม้องแต่ละท้องถิ่นพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อย อันนี้ยายรัตมัดหมี่เลยเฮ็ดเป็นสองผืนพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคู่เป็นสองผืนจั่งซี้แหมพี่น้อง ส่วนมากบ้านยายรัตมัดหมี่เพิ่นไปทอเป็นผ้าถุงแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเทื่อละคู่ เทื่อละคู่ เทื่อละสองผืนสองตรงซี้แหมพี่น้อง เพื่อเพิ่นสิเอาไปตัดชุดจั่งซี้แหมพี่น้อง อันหนึ่งก็เอาเฮ็ดซิ่น อันหนึ่งก็เอาเฮ็ดเสื้อจั่งซี้แหมพี่น้อง หรือว่าเป็นไปตัดกางเกง ห่าลางคนก็ตัดกางเกง อันหนึ่งตัดกางเกง อันหนึ่งตัดเสื้อใส่กันเป็นชุดจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเป็นชุด แต่ว่าห่าลางคนเพิ่นอยากได้เอาตรงเดียวก็เฮ็ดได้ตรงเดียวได้คือกันล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิมักไปดอกพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะพี่น้องเนาะ มักตรงเดียวสองตรงเพิ่นก็เฮ็ดได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ลายขอพระราชทานแบบใหม่พี่น้อง ออกมาก็มีหลายรูปแบบหลายสไตล์อยู่พี่น้อง แกะแต่ละเจ้าแต่ละคนแกะออกมาก็บ่คือกันปานใดพี่น้อง ต่างคนต่างแกะพี่น้อง เพิ่นก็เอากระดาษมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพากันมาแกะล่ะพี่น้อง ไผแกะออกมาแบบใดก็แบบนั้นแหละพี่น้อง บ่คือกันแต่ละคน เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อลุนสิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ลายนั้นลายนี้แหน่เรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ